แล้วเราต้องมีคอนเทนต์มากพอ ไป 1 วันขับรถ 4 ชั่วโมง เดินในป่า 3 ชั่วโมงต้องได้ 10 คลิป นะคะ ท่องไว้เลยค่ะ แล้วถ้าเรามีเห็ดนางรม สีทอง 10 คลิป ขวัญปังค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นทำไมยอดวิวขวัญถึงเป็นแบบนี้ วันเห็นแล้ววันเสียดายมากๆ ดูยอดวิวแมว USA DK ชีวิตอเมริกา USA ค่ะ ช่วงนี้แมวเก็บเห็ดแมวเก็บรัวเลยค่ะ เก็บแบบนี้นะคะ ตั้งชื่อคลิปไม่เป็น ชื่อช่องไม่สวย ถ่ายคลิปไม่ค่อยดี แต่เรามีจำนวนคลิปมากกว่าคนอื่น แล้วก็ปังค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งเป้าหมายป้าอ้อย พาลุงจีพาคุณลุงไป <laughs> สามีป้า สามีพี่น้าหมี USA ก็ชื่อจิม สามีขวัญก็ชื่อจิมใช่ไหม เนี่ยวันจะยัดเยียดป้าอ้อยให้สามีชื่อจิมอีกคนนึงแล้วนะคะ ใครไม่มีลูกน้อยอย่างนุ้ยจัดไปเลยค่ะ ใช่ ใครอยู่อเมริกา แล้วไม่เก็บเห็ดตอนนี้ เชยมากค่ะ เชยมาก ขวัญไปอีกรอบหนึ่ง ต้องทำมาให้ได้มากกว่า1คลิปให้ได้ ต้องท่องเอาไว้ แล้วช่วงนี้นะคะ เราต้องหิวแสงเห็ด เราต้องไปทำคลิปเห็ดให้ได้มากที่สุด เอา ครูเบนยังอยู่ไหม ครูเบน จะ2ชั่วโมงครึ่งแล้ว วันจะไลฟ์ไม่เกิน2ชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคน ครูเบนก็ขอมาเรื่องการตัดต่อคลิปทุกคนคะ ขั้นตอนของการตัดต่อคลิป สวัสดีค่ะ พ่อแก้มใส เราอย่าลืมนะคะ ดูสามีวัน โอ้ย เปิดหน้าต่างอีกแล้ว บ้านวันอยู่ติดถนนนะคะ มันก็เลยเสียงดังนิดนึงค่ะ ทีนี้นะคะ เรื่องขั้นตอนตัดต่อคลิปนะคะ วันจะสอนเป็นคอร์สคอร์สไป วันนี้ความรู้เบื้องต้นที่เราต้องมีคืออะไร ทุกคนอย่าลืมนะคะ เรามีบันได4ขั้น บันไดของเรายังอยู่ไหมเนี่ย บันไดของเรายังอยู่ เดี๋ยวเราไปดูบันไดกันต่อนะคะ ทุกคนดูบันได ก่อนว่า ก่อนคนจะเห็นคลิปเรา Open og steng litt for meg også. Ikke open? Bra. <laughs> ดูไหนไหน nu er jeg steng klar. ทุกคนอย่าลืมนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยที่คนจะเห็นคลิปเราอะมันอยู่ในขั้นตอนที่ 5 ค่ะทุกคน อันดับแรกเลย ถ้าชื่อช่องเราไม่แน่น ชื่อคลิปเราไม่ปัง คีย์เวิร์ดเราไม่เยอะพอ คำอธิบายใต้คลิปเรายังไม่มี ตัดต่อคลิปดีแค่ไหน คนยังไม่ทันเห็นคลิปเราเลยค่ะ อย่าลืมกระบวนการทำงานของ ช่อง YouTube นะคะ การมองเห็นสำคัญที่สุด การมองเห็นคืออะไร เมื่อมันอยู่ตรงการค้นหา คนจะเจอคลิปเราเมื่อเขามากดคำค้นหาค่ะ เพราะฉะนั้น 4 ตัวนี้ต้องแน่นพอ อยากรู้ไปเรียนย้อนหลังกันเอาเองนะคะ หรือใครมาดูคลิปย้อนหลัง เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้ว วันจะวางลิงก์ที่เกี่ยวข้องให้ทุกคนเห็นด้านล่าง เราต้องไปเตรียมบันได 4 ขั้น ของ การทำช่อง YouTube ไว้ให้เรียบร้อยก่อน เราต้องเรียกว่าไปเปิดประตูการมองเห็นคลิปของเราให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เราถึง จะมาถึงขั้นตอนการตัดต่อคลิปได้นะคะ ส่วนขั้นตอนการตัดต่อคลิป แม้แต่ช่อง YouTube เองใครที่ไปเรียนใน creatoracademy.youtube.com YouTube จะบอกไว้ตั้งแต่การไปเรียนความรู้เบื้องต้นในการทำช่อง YouTube เลยนะคะว่า ขั้นตอนการตัดต่อคลิปเราอย่าไปซีเรียสค่ะทุกคน อย่าไปซีเรียสนะคะ ฟังคำนี้เอาไว้นะคะ อย่าไปซีเรียสค่ะ ว่าเราต้องตัดต่อให้มันเจ๋ง ต้องมีเอฟเฟกต์ต้องมีเสียงนู่นเสียงนี่เสียงนั่น ไม่ต้องอะไรเลยนะคะ แต่ วันใส่ไว้สำหรับคนที่มาทำช่อง YouTube เป็นมือใหม่ทุกคนทุกท่านให้เข้าใจเอาไว้ ปัจจัยแรกเลยนะคะ ก็คือ องค์ประกอบของคลิป YouTube คลิปที่ดีนะคะ คลิปที่ดีมันมีอะไรบ้าง มาต่อกันค่ะ คลิปที่ดีนะคะ นี่คือคลิป 1 คลิปค่ะ